คุณกำลังรับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้ยังคงเกาะติดเรื่องราวโศกนาฏกรรมของเรือไททัน มีข้อมูลเปิดเผยว่าลูกชายมหาเศรษฐีปากีสถาน เหยื่อเรือดำน้ำไททันไม่ได้อยากร่วมทริป แต่จำยอมเพราะเอาใจพ่อ ญาติของไททันไฟใจสลาย เผยนักศึกษาวัย 19 ปี หนึ่งในสองพ่อลูกเหยื่อเรือดำน้ำไททัน ตอนแรกงอแงไม่อยากไปดูซากไททานิก แต่สุดท้ายอยากเอาใจพ่อในช่วงวันพ่อ เลยต้องตามใจพ่อยอมร่วมทริปมรณะนี้ด้วย เว็บไซต์ข่าวเดลิเมลรายงานว่าบรรดาญาติของไททันไฟซึ่งหมายถึงผู้เสียชีวิต 5 คน จากเหตุเรือดำน้ำไททันระเบิดขณะลงไปดูซากเรือไททานิกที่ก้นทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติก ต่างใจสลายกับข่าวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของพวกเขา โดยหนึ่งในนั้นคือนางแอสเมดาวูดที่ต้องสูญเสียบุคคลที่รักไปถึง2คน ได้แก่นายชาซาดาดาวูดมหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวปากีสถาน ผู้เป็นพี่ชายของเธอ และนายซูเลมานดาวูดวัย 19 ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยในอังกฤษผู้เป็นหลาน โดยนางแอสเม่เปิดเผยที่บ้านพักในกรุงอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ว่า คิดแล้วใจสลายที่ว่าหลานชายและน้องชายของเธอต้องขาดอากาศหายใจ ทรมานแค่ไหนก่อนตายเธอเปิดใจทั้งน้ำตานองหน้าว่าในตอนแรกซูเลมานบอกว่าเขาไม่ได้อยากลงเรือดำน้ำลำนี้ และไม่ได้อยากไปดูซากเรือไททานิกกับพ่อแต่อย่างใด แต่ที่ยอมไปเพราะอยากเอาใจพ่อของเขาในวันพ่อนั่นเอง เพราะพ่อของเขามีความหลงใหลและศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมเรือสำราญไททานิกอับปางเมื่อปีค.ศ. 1912 เป็นอย่างยิ่ง นางแอสเม่กล่าวว่าระหว่างที่รอฟังข่าวการค้นหาเรือดำน้ำ เธอได้แต่เฝ้าภาวนาด้วยความหวังว่าปาฏิหาริย์จะมีจริง แต่สุดท้ายแล้วก็ได้รับฟังข่าวร้ายจากการแถลงของหน่วยยามฝั่งสหรัฐที่ระบุว่าพบชิ้นส่วนเรือดำน้ำไททันที่คาดว่าระเบิดจากแรงดันน้ำในขณะที่ 5 คนบนเรือเสียชีวิต และไม่แน่ใจว่าจะหาศพเจอหรือไม่ทางด้านเจมส์ คาเมรอนชี้เหตุการณ์ของเรือดำน้ำไททันคล้ายโศกนาฏกรรมเรือไททานิก เจมส์ คาเมรอนผู้กำกับรางวัลออสการ์เจ้าของรางวัลออสการ์กล่าวถึงโศกนาฏกรรมเรือไททันที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสาร 4 คนและกัปตันว่าคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือไททานิก คาเมรอนตั้งข้อสังเกตว่าเขาเป็นนักออกแบบใต้น้ำด้วยตัวเองและเขาเข้าใจถึงความท้าทายในการสร้างความปลอดภัยในการทำงานของยานดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จและปกป้องการปฏิบัติการดำน้ำใต้ทะเลโดยรวมมันสำคัญมากที่ผู้คนจะได้รับข้อความย้ำเตือนว่าการดำน้ำลึกเป็นศิลปะสำหรับผู้ใหญ่ คาเมรอนกล่าว บันทึกความปลอดภัยเป็นมาตรฐานทองคำไม่เพียงแต่ป้องกันการเสียชีวิตเท่านั้นแต่ต้องไม่มีการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไททันคือฝันร้ายที่เราเคยอยู่ด้วย เราอยู่กับมันในความคิดของเราเสมอ คาเมรอนให้สัมภาษณ์กับ ABC News เมื่อวันพฤหัสบดีว่าหลายคนในกลุ่มกังวลเกี่ยวกับธุรกิจนี้ และถึงกับเขียนจดหมายถึงบริษัท โดยบอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นเสี่ยงเกินไป และสิ่งที่พวกเขาทำจำเป็นต้องได้รับการรับรอง ผมรู้สึกแปลกใจกับความคล้ายคลึงของหายนะของเรือไททานิกที่กัปตันได้รับคำเตือนซ้ำๆเกี่ยวกับน้ำแข็งที่อยู่ข้างหน้าเรือของเขา แต่ถึงกระนั้นเขาก็แล่นด้วยความเร็วเต็มที่เข้าไปในทุ่งน้ำแข็งในคืนเดือนมืด และหลายคนเสียชีวิตในผลที่ตามมา มันเป็นโศกนาฏกรรมที่คล้ายกันมาก มันน่าแปลกใจและเหนือจริงมาก คาเมรอนเสริมว่าเขาสนิทกับหนึ่งในผู้โดยสารไททันเป็นการส่วนตัว พอลเฮนรี่ นาโกเลส นักบินชาวฝรั่งเศสในตำนานเป็นเพื่อนของผม คาเมรอนกล่าว มันเป็นชุมชนเล็กๆ ผมรู้จักเขามา 25 ปีแล้ว สำหรับเขาที่ต้องตายอย่างน่าอนาถ ในลักษณะนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำอะไรต่อนอกจากนี้ยังมีการเปิดความเชื่อมโยงเรือดำน้ำไททันและเรือไททานิก ภรรยา CEO บริษัทเจ้าของเรือดำน้ำไททันเป็นทายาทผู้โดยสารที่เสียชีวิตบนเรือไททานิก กลายเป็นโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญผู้คนทั่วโลก กรณีเรือดำน้ำไททันกับทริปสำรวจซากเรือไททานิกของบริษัท Ocean Gate Expedition ที่พบจุดจบน่าเศร้า ภายหลังจากเรือเกิดการระเบิดแบบบีบอัดอย่างรุนแรงฆ่าชีวิตผู้โดยสารทั้งหมด 5 ราย เว็บไซต์ USA Today รายงานว่าเวนดี้ รัช ภรรยาของสต็อกตัน รัช CEO ของบริษัท Ocean Gate Expedition เจ้าของเรือดำน้ำไททัน และเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่เสียชีวิต มีความเชื่อมโยงที่น่าประหลาดใจ เกี่ยวข้องกับผู้โดยสารบนเรือไททานิกผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์เมื่อ 111 ปีก่อน ตามรายงานของนิวยอร์กไทม์เผยว่าเวนดี้ รัช เป็นเหลนของอิซิดอร์และไอดา สเตราคู่สามีภรรยามหาเศรษฐี หุ้นส่วนเจ้าของห้างสรรพสินค้า RH Macy ซึ่งเป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งของเรือไททานิก โดยทั้งสองเสียชีวิตพร้อมกันตอนที่เรือไททานิกจมลงก้นมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อวันที่ 15 เมษายน ค.ศ. 1912 หรือพุทธศักราช 2455 หลังชนภูเขาน้ำแข็ง ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,500 ราย รายงานระบุว่าในขณะที่ไททานิกกำลังจม อิซิดอร์ได้รับเสนอที่นั่งบนเรือชูชีพ แต่เขาปฏิเสธไม่ต้องการจะลงจากเรือ จนกว่าผู้หญิงและเด็กจะได้รับการช่วยเหลือไปก่อนทั้งหมด ในขณะที่ไอดา สเตราก็ได้รับที่นั่งบนเรือชูชีพเช่นเดียวกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ เธอไม่ต้องการทิ้งสามีที่ยังคงอยู่บนเรือ มีพยานผู้รอดชีวิต พบเห็นทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันบนเรือเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เรือจะจม หลังจากนั้น2 สัปดาห์ต่อมาศพของอิซิดอร์ถูกพบ ส่วนศพของไอดาหาไม่พบ เจมส์ คาเมรอน ผู้กำกับภาพยนตร์ไททานิกได้นำเรื่องราวของคู่สามีภรรยาอิซิดอร์และไอดาสตราวไปใส่ไว้ในภาพยนตร์ด้วย โดยปรับแต่งเรื่องราวให้เป็นคู่สามีภรรยาสูงวัยที่ตัดสินใจนอนอยู่บนเตียงด้วยกันในห้วงสุดท้ายของชีวิต ในขณะที่น้ำท่วมทะลักเข้าไปในห้องโดยสารระหว่างที่เรือจม คู่สามีภรรยาอิซิดอร์และไอดาสตราวมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อมินนี่สตราวซึ่งแต่งงานกับดร.ริชาร์ดไวและมีลูกชายชื่อริชาร์ดไวจูเนียร์ปู่ของเวนดี้รัชและเขาก็มีลูกชายชื่อว่าดร.ริชาร์ดไวที่ 3 พ่อของเวนดี้รัชซึ่งหมายความว่าเวนดี้รัชเป็นเหลนของอิซิดอร์และไอดาสตราวนั่นเอง ส่วนเวนดี้รัชและสต็อกตันรัชแต่งงานกันเมื่อปี 1986 หรือปีพ.ศ. 2529 ประวัติข้อมูลของเธอระบุว่าเธอเป็นผู้อำนวยการด้านการสื่อสารของบริษัทโอเชียนเกตและในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเธอได้เดินทางไปที่ซากเรือไททานิกถึง 3 ครั้ง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการสูญหายของยานดำน้ำไททันหรือเรือดำน้ำไททันจบลงที่โศกนาฏกรรม เมื่อหน่วยยามฝั่งสหรัฐออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าผู้ที่อยู่บนยานไททันทั้ง 5 คนเสียชีวิตแล้ว และพบซากชิ้นส่วนยานไททันซึ่งคาดว่าเกิดการระเบิดเนื่องจากแรงดันน้ำมหาศาลใต้มหาสมุทรขณะที่เสียงดังใต้ทะเลที่ตรวจจับได้ก่อนหน้านี้จนทำให้เกิดความหวังว่ามีโอกาสพบเรือไททันคาดว่าน่าจะมาจากเรือลำอื่นในพื้นที่แถบนี้มากกว่า ทั้งหมดคือเรื่องราวโศกนาฏกรรมของเรือไททันที่เกิดจากการไปชมซากเรือไททานิกครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thairath.co.th ครับ